เรื่องสวขอสรุปดังนี้นะคะ คือวันนี้สมชัยศรีสุทธิยากร ซึ่งก็ลงสมัครสวด้วย กกตเปลี่ยนรูปแบบบัตรเลือกสวโดยมีเนื้อหาคือกกตเปลี่ยนรูปแบบบัตรเลือกสวแบบเลือกไขว้จาก1ใบ4ช่องเป็น4ใบใบละ1ช่อง รูปแบบใหม่เนี่ยอาจารย์สมชัยบอกว่ามันเอื้อต่อการทุจริต ถ้าคนใช้บัตรทั้ง4ใบเลือกกลุ่มเดียวที่จัดตั้งมาบัตรไปอยู่ในหีบมันตรวจสอบไม่ได้ คะแนนคนนั้นจะเพิ่มเป็น4เท่า รูปแบบเดิมที่ประกาศเมื่อ 16 กุมภาพันธ์ 67 มีพิมพ์ตัวอย่างในคู่มือการเลือกสวมีการอบรมเจ้าหน้าที่ไปแล้ว อาจมีการให้ลงพิมพ์จัดพิมพ์บัตรไปแล้วก็ได้การเปลี่ยนรูปแบบใหม่ใครรับผิดชอบต่อความเสียหายเดิมที่เกิดขึ้น ขณะนี้ยังไม่ประกาศในราชกิจจาแต่กลับมีหนังสือเวียนถึงกกต.ทุกจังหวัดที่ปฏิบัติตามรูปแบบใหม่แล้วคำถามที่กกต.ควรตอบสังคมคือใครเสนอให้เปลี่ยนมีมติเมื่อไหร่ทำไมไม่ทำตั้งแต่ก่อนหน้านี้เพื่อให้เป็นคู่มือและฝึกอบรมไปในแนวทางเดียวกันป้องกันทุจริตอาจารย์สมชัยมองว่ากำลังจะเริ่มต้นมีกลิ่นไม่สู้ดีในการเลือกสวเสียแล้วท่านผู้ชม ส่วนสมชายแสวงการสวโพสต์ Facebook หัวข้อเรื่องฮั้วกันเลือกสวกกต.มีหน้าที่อย่าขี้ลืมนะ